สองไม่เป็นไร
ทางนี้ก็เจอกี่รอบ
กดรัวๆไป ไม่อยากได้เสื้อนะ
เอามะม่วงได้ปะ พี่แบงค์ก็มีออร่าดี
ของของคุณก็แบบว่า
มันดูภูมิใจ
อยากได้อยากได้อีเนี่ยบอกใคร
ใส่เองปะใส่เองใส่เอง เบลใส่ไซส์อะไรอ่ะเราใส่ไซส์อะไรอ่ะ ถ่ายรูป
เอามาก
ล้องใครอ่ะ กล้องใครเถอะไม่เอาถ่ายแล้วแหละกล้องมิวอ่ะกล้องมิวสวยอ่ะ
ก็ไม่ถ่ายแล้ววันนี้เลย
เออบอก หัวมันใกล้มากพี่แบงค์ทำอะไรอ่ะ พี่แบงค์หน่อยอ๋อพี่แบงค์ถ่ายเซลฟี่ ไม่เห็นอ่ะ
หมดเด้อรอบแล้ว
เพราะว่าของคนส่วนใหญ่
ไปเดินออกไปเลยอ่ะ
มือถือหน่อย
สร้างไป
ถ่ายขึ้นมาเลย เอาอะไรนะใส่เอ็ม
ไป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 
เดี๋ยวเอาตังค์
เอาฟอย
ควักเงินให้เขา
เร็ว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 
ไหนว่าพี่แต้วเรียกขอร้อยหนึ่ง
สาม
ตังค์ก็จะหมด
ไปไปไปเข้าไปเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควักตังค์ก่อน พี่อะไรวะ